นี่ไงอินเตอร์เอามอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างๆ
พี่เพิ่งได้100 ปี อายุ65
เออ
บัตรเราอยู่ไหน
เอาเงินไปเที่ยวครับ
เที่ยวอะไรอ่ะ เที่ยวอะไรต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น
ก็ไปเที่ยวด้วยแล้ว ก็ ซื้อพวกของใช้พวกอะไร
ครั้งอะไร
ทั้งหมดประมาณ นี่ประมาณ9
เก้า
9,000
ที่วังพงเก้า
ครับผม แล้วก็ที่เมืองนี่ผมรับ4 คันครับ
วิธีขโมยใช้อะไร
วิธีขโมยก็คือว่าขี่รถมอไซค์ดู ว่ามีกุญแจเสียบแล้วขึ้นไปก็ขี่
แล้วใครเป็นคนขี่ต่อ
ไปแล้วคอยแบบเพื่อนลงไปเอาเงี้ยแล้วผมก็ขี่รถตามคันที่ผมขับมากันสองคน คนลงเอา
เป็นทีมนักฟุตบอลของราชภัฏด้วยใช่ไหม
เป็นครับ
เป็น
ครับ แล้วก็ดอกบอลโชว์ตาม งานต่างๆครับ
ดอก เออเดินเดินไป
มีแต่ภาพนิ่งแบบนี้อ่ะ